สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ Chaonang นะคะ สวยเนียนใสนะคะ Bright Smooth Beautiful นะคะ เป็น Perfect Bright นะคะ ยู วี เป็นแป้ง Two Way Powder Foundation นะคะ ที่ซื้อมาก็จะเป็น ซี สอง หนึ่ง ก็จะเป็นสำหรับคนที่ผิวสีขาวเหลืองนะคะ ก็จะมีหลายเบอร์มากๆเลย ก็จะมีเบอร์สามนะคะ แล้วก็มี ซี สอง หนึ่ง นะคะ แล้วก็เบอร์สี่ก็จะเป็นผิวเข้ม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ จะต้องไปดู แต่ว่าปกติก็จะใช้เป็นคนผิวขาวนะคะ ก็จะเลยใช้ ซี สอง หนึ่ง ผิวขาวเหลือง ด้านในนะคะ ก็จะเป็นตลับแบบนี้เลย สีขาวสะอาดนะคะ โลโก้ก็จะเป็นสีทองนะคะ เป็นหน้าผู้หญิง
ใช่ไหมฮะ
ก็จะมีบอกเบอร์นะคะ น้ำหนัก สิบ กรัมนะคะ ผลิตด้วยนี่บริษัทนี้นะคะ ตลับแข็งแรงดูดีเลยนะคะ ด้านในก็จะมีกระจกบานใหญ่มากๆ ก็จะมีพับมาให้หนึ่งอัน นุ่มมากเลยนะคะ เป็นพับที่นุ่มยืดหยุ่นดีค่ะ ส่วนด้านในก็จะมีเนี่ยค่ะ รองนะคะ แผ่นรองพลาสติก แป้งนะคะ ก็จะปั๊มโลโก้มานะคะ ว่า Chaonang จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ความปกปิดนะคะ เป็นแป้งที่ปกปิดดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ส่วนนี้จะมีแป้งที่ไม่ได้ทา อันนี้ไม่ได้ทารองพื้นหรืออะไรเลยนะคะ เคลมว่าแป้งเป็นแป้งที่ปกปิดสูงเลยนะคะ อันนี้นะคะ มือไม่ได้ทาครีมไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ อยากจะลองทดสอบความเนียนของแป้งดูนะคะ นี่ค่ะ ให้ดู ปกปิดดีนะคะ ถ้าอยากจะให้ปกปิดหรือออกงานนะคะ ให้เอาพับนะคะ ไปชุบน้ำค่ะ แล้วจะมีความแน่นมากกว่าเดิม อ่ะ จะลงให้ดู อันนี้นะคะเป็นพับที่ผสมน้ำเข้าไปนะคะ
ต้องสเปรย์น้ำแร่
ก็จะปกปิดแน่นขึ้น เนียนขึ้นนะคะ สำหรับออกงาน มีกันแดดด้วยนะคะ นี่ เนียนมากเลยค่ะ ใช้เป็นประจำเลยนะคะ มีรอยสิวก็ปกปิดสิวได้ดีมากๆเลยค่ะ อยู่นานอยู่ทนนะคะ กันน้ำกันเหงื่อค่ะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วแต่ร้านค้าที่จะจำหน่าย พับนุ่มมากครับ ขอบคุณค่ะ